สวัสดีสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมแอบเซ็ตผมเป็นแนวแบบเกาหลีหน่อยๆนะครับเพราะว่าที่สามารถเซ็ตอย่างนี้ได้มีความมั่นใจได้ว่าผมเราหนานุ่มแล้วก็ดกดำอย่างนี้เพราะว่าผมมีเคล็ดที่ไม่ลับมาบอกนั่นเองนะครับผมว่า หลายๆคนเป็นไหมครับว่าอย่างเราที่อย่างผมอะเป็นคนที่แบบเซ็ตผมบ่อยมากแล้วก็ไดร์ผมบ่อยมากใช้ทั้งความร้อนแล้วก็มีสารเคมีอยู่ในหนังศีรษะนี่คือเยอะมากจริงทุกวันจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ลืมดูแลเลยไม่ได้คือเส้นผมของเราและหนังศีรษะนั่นเองครับผมผมก็เลยมีเคล็ดไม่ลับมาบอกให้ทุกคนเพื่อที่ทุกคนจะได้มีผมที่แบบดำและงกดึงดกดำแล้วก็เงาขนาดนี้ได้นะครับผมอ่าตัวนี้เลยแวบที่เห็นในมือผมนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับเป็นแชมพูและก็เซรั่มนะครับผมของ Carebeau Rebirth นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็น Carebeau Rebirth Anti Hair Loss Shampoo นะครับผมตามชื่อเลยครับผมตัวนี้ในใช้ในเรื่องการสระผมนะครับวิธีการสระผมง่ายๆนะครับผม เพียงแค่บีบแชมพูเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการคลึงแล้วก็นวดบริเวณหนังศีรษะนะครับทำความสะอาดนะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผม ส่วนผสมหลักนะครับคือน้ำมันมะขามป้อมนะครับช่วยปกป้องการงอกก่อนวัยของเส้นผมนั่นเองนะครับ และตามมาด้วยต้นอ่อนถั่วลันเตานะครับลดอาการหลุดร่วงและทำให้ผมของเราหนานุ่มเส้นใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วก็สารสกัดจากโสมขาวนะครับตัวนี้จะช่วยให้อายุเส้นผมมีอายุยาวมากขึ้นไม่หลุดร่วงง่ายนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากแพลงก์ตอนนะครับช่วยในเรื่องการปกป้อง ดี เอ็น เอ จากการถูกทำลายด้วยนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะด้วยตัวนี้เลยครับผม Carebeau Rebirth นะครับผม and Anti Hair Loss Shampoo ไปแล้วนะครับผมแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้จริงๆนะครับคือตัวนี้เลยเป็นตัว Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Serum นะครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวเรียกว่าเป็นพระเอกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับผมของการ ทำให้เส้นผมและหนังศีรษะของเราแข็งแรงนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้วิธีใช้ง่ายมากๆครับฉีดบริเวณหนังศีรษะและเส้นผมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็นวดครับผมอ่านวด คลึงๆนะครับผม ให้ตัวยานะครับ บำรุงเข้าถึง ชั้น ลึกที่สุดนะครับผมอ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องการกระตุ้นเส้นผมนะครับให้มีการงอกเพิ่มขึ้นและที่สำคัญนะครับปกป้องมลภาวะในอากาศนะครับแล้วก็มลภาวะต่างๆครับทำให้เส้นผมและหนังศีรษะของเราแข็งแรงผมดกดำมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้สำคัญมากจริงๆนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับทั้งตัว Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Shampoo และ Carebeau Rebirth and and Anti Hair Loss Serum นะครับทั้งสองตัวนี้สำคัญมากๆครับทำให้ผมคุณ งอกขึ้นใหม่อย่างดกดำอย่างผมนี่เองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงสนใจยังไง อย่าลืมไปหาซื้อได้นะครับผม Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Shampoo และ Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Serum ทั้งคู่นะครับ ไปหาซื้อได้ที่ Carebeau Express นั่นเองนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ